สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ ห้าโมงแล้วจ้ามื้อนี้ แต่มื้อนี้บ่แดดบ่ค่อยแดดจ้าพี่น้องเป็น แดด บ่ค่อยแห้งเนาะมื้อนี้ แดดบดแล้วพี่น้อง ปล่อยควายว่าสิเขาลงน้ำพี่น้องเขาบ่ไปจ้า เขาบ่ฮ้อนคือมื้อนี้เนาะ มื้อนี้มันเป็นอากาศเย็นๆแดดก็บดนะพี่น้อง ซุมื้อปล่อยไปแล่นลงน้ำเลยเด้อจ้าเนี่ย แต่ว่ามื้อนี้บ่เนาะ เขาบ่ทันฮ้อนก็เลย ปล่อยให้เขากินไปเรื่อยๆก่อนจ้า โอ้ยมื้อหนึ่งพี่น้องอยู่ใต้ต้นไม้พู้น อากาศก็บ่ส่ำร้อนปานใดจ้า อากาศจั่งซี้ก็กินดีจ้ะพี่น้อง ซุมื้อนี้ร้อนร้อนจ้ะ ปล่อยเขาแล่นลงน้ำเลย มื้อนี้ปล่อยหั้นบ่ไปพี่น้องกินหญ้า เล็มหญ้า บ่พากันยอมลงน้ำจ้า พู้นน่ะกินหญ้าดีคักจ้ะ ถอน ขี้ดินไงกุ้มๆอยู่พี่น้อง แซ่บบ่เฉิมหึ เบิ่งใกล้ๆกันนะพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆกันนะ <laughs> พี่น้อง กินหญ้าดีคักนั่นน่ะถอนกิน มันเป็นหญ้าหวายพี่น้อง ซุมหนึ่งก็พู้นอยู่ใต้ต้นไม้พู้นจ้ะร้อน เอาเขามาล่ามแต่เช้าจ้า ได้เวลาห้าโมงร้อนบ่ร้อนเราก็มาปล่อยจ้ะพี่น้อง ปล่อยเขาลงน้ำกินน้ำจ้ะ มื้อนี้เขาสิบ่ร้อนดอกพี่น้องเบิ่งทรง ปล่อยแล้วบ่ไปแหม พากันเล็มกินหญ้าเสยอยู่เนี่ย เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเขาถอนกิน เป็นจั่งใดล่ะ ใส่ให้แม่เบิ่งกันน่ะ โอ้ยกินหญ้าดีคัก มันเป็นหญ้าหวายเด้อจ้ะพี่น้อง หญ้าหวาย คันเรามา เลี้ยงจั่งซี้หญ้ามันก็ บ่แปนปานใดดอกพี่น้องเขากินเนาะ แต่ว่าคันล่ามนี่ แปนดีคักโพดหญ้า ปลงบ่ทันจ้ะ แต่อันนี้เขาย่างกินมันเขาก็แทะเล็ม หม้องบ่ได้กินมันก็เกิดขึ้นมาเนาะพี่น้อง สองสามมื้อเราก็วนมาหม้องเก่าจ้ะ แต่หม้องนี้สิเป็นหม้องล่ามประจำจ้ะพี่น้อง ล่ามให้เขาอยู่ร่มเนาะ คันแท่นาก็มีแต่ต้นไม้จ้ะ เราจงต้นไม้ไว้พี่น้อง ไว้มาล่ามควายเรานี่ล่ะจ้ะ บ่มีต้นไม้บ่ได้พี่น้องร้อน ล่ามตากแดดบ่ได้จ้ะ ช่วงยามมื้อเช้าเราก็ ล่ามใส่อยู่หม้องใดบ่มีต้นไม้เนาะ หม้องใดบ่มีร่มไม้เราก็ล่ามไว้จ้ะ แต่ว่าช่วง ห้าโมง ร้อนแดดเราก็จะเอาเขามาล่ามไว้ร่มจ้ะพี่น้อง ล่ามไว้ใต้ร่มไม้จ้ะ เขาอยากออกไปย่างเล็มกินเขาไปย่างเนาะ เขาร้อนเขาก็สิเข้าร่มจ้ะ จั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้องวนอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่พี่น้องเขาสิกินเฟียงอยู่ไร่นาจั่งซี้ล่ะจ้ะ ยามมื้อเช้า เอาเขามาล่ามไว้เขาก็สิกินเฟียง แต่กี้ตอเฟียงเต็มไร่นาเด้พี่น้อง ควายเขาจะกินเนาะ เขาก็จะกินมุดกินจ้ะ นั่นน่ะ กินง่ายคัก เลี้ยงง่ายแม่นควายล่ะพี่น้อง กินบ่เลือกกินง่าย เฟียงว่าแต่มีให้จ้ะ เหี่ยลงดินบ่ได้เด้อพี่น้องก้มกินอยู่ห้างอยู่คอกเนาะ เหี่ยลงดินเขาก็ก้มกินคือเก่าจ้ะ เฟียงหญ้าเราให้เขาอยู่คอกเนาะ คันแม่นงัวบ่กินดอกพี่น้องย่ำแล้วย่ำเลย หญ้าแก่ก็กินจ้ะ เราเกี่ยวให้ช่วงหน้าฝน เหลือเกี่ยวมาให้งัวกิน หญ้าแก่งัวบ่กินก็ เอามาให้ควายเขาก็กินคือเก่าจ้ะพี่น้อง คันแม่นงัวบ่กิน งัวกินแต่ใบ ก้านแข็งแข็งบ่กิน ตามที่เราเกี่ยวมาเนาะ ช่วงหน้าฝน โอ้ย ร้อนแดด ร้อนแดดพี่น้อง <laughs> ร้อนแดดแรง เว้าก็ลิ้นพันกันเบิดแล้วล่ะ <laughs> ร้อนแดด โอ้ยพี่น้อง อยู่ทางพู้น เอาไปเบิ่งพ่อพันธุ์เราไกลไกลพี่น้อง สิงโต พ่อพันธุ์ สิงโต กินหญ้าเก่งคือกันพี่น้องนี่พ่อพันธุ์ก็ได้ บ่อั่นล่ามเขาดอกพี่น้องเขารู้อยู่ เขาบ่ไปไสเนาะ เขาก็สิวนเวียนกินนี่ล่ะ นำแม่พันธุ์เรานี่ล่ะวนกันอยู่นี่ล่ะ นี่เฟียงเราสิหอบมาไว้เป็นกองน้อยน้อยจ้ะ เอามาไว้ให้เขากินเนาะ ตัวน้อยแต่ให้ลูกดีพี่น้องนี่ ตัวน้อยแต่ว่าให้ลูกถี่ มาอยู่นำเราสองปีก็ได้ลูกสองโตแล้วพี่น้อง บ่ทันฮอดสองปีดีเนาะ ให้ตัวแม่กับตัวผู้จ้ะ แต่ลูกเขาก็บ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง แม่เขาน้อยเนาะ หอบเฟียงมาไว้ไร่นาจ้ะ มาไว้ยามเขาอยากเขาก็กินจ้ะ หอบมาไว้เป็นกองเป็นกองจ้ะ เรากองไว้อยู่เรือนเราไว้เขากินช่วงหน้าฝนพี่น้อง ควายมันกินหลายจ้ะ มันบ่คืองัวเนาะ งัวมันกินบ่ส่ำควายเดะพี่น้อง อ๋อมากองไว้จ้ะ ตัวใดอยากเขาก็มากินจ้ะ แดดบดอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ร้อน ตัวน้อยๆก็กินหญ้าเก่งจ้ะนี่ มาออกนำเฮาพี่น้องตัวนี้ ได้ปีหนึ่งแล้วจ้ะ ได้ตัวแม่จ้ะ หลบแดดก่อนพี่น้องร้อนแรง เนี่ยพี่น้อง กินเฟียงไปนำกินหญ้าไปนำจ้ะ ให้กินแต่หญ้าบ่ได้เด้อพี่น้องคันเขากินแต่หญ้า คันหญ้าแก่ก็บ่เป็นหยังจ้ะแต่ว่าคันหญ้าอ่อนเขาจะขี้แหลวเนาะพี่น้อง คันเขาขี้แหลวเราก็ เอาเฟียงให้เขากินจ้ะ เขาก็สิเซาเนาะเขาก็จะ เป็นปกติจ้ะ คันช่วงใดที่เกี่ยวข้าวใหม่ใหม่น่ะพี่น้อง กินลูกข้าวน่ะแม่นโลดจ้ะ ข้าวคอกนี่ พากันขี้แหลวซุโตพี่น้อง เราต้องเอาเฟียงให้เขากินนำเนาะช่วงนั้น เขาไปหากินแต่ลูกข้าว แต่ช่วงนี้ก็ บ่ได้เอาให้จ้ะเขากินเฟียงแหน่นำไร่นาเนาะ กินหญ้าแหน่เฟียงแหน่จ้ะ ตัวนี้ก็ได้ปีหนึ่งเด้อพี่น้องนี่แม่เขาสิตัวใหญ่เนาะ ลูกเขาก็ออกมาก็ตัวใหญ่คือกันจ้ะ เอาเอาเอา มันสิ มาหยอกเด้อพี่น้อง คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ฝากช่องนำเด้อค่ะ ฝากกดติดตามนำเด้อจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า